สวัสดีครับ วันนี้ผมมาซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ ชุดนอนนาเฮินชุดนอนนาเป็นอินเวอร์เตอร์ตัวแปลงไฟ สิบสอง โวลต์ครับ สาเหตุที่มันตายเลยครับเด้อ นี่ครับ หูจงโปงนี่ครับนี่นี่นี่หูจงโปงเลยเออ เพราะว่าจิ้งจกหรือขี้เกียจบ้านเฮานี่แหละครับ เข้าไป ผมก็ได้ทำการเช็คเรียบร้อยแล้วเออสรุปก็คือว่า ไอซีชิปพวกมูนี่เสียเออ ไอซีชิปพวกมูนี่เสียครับอืมเดี๋ยวแล้วว่าจังไหนกะ เดี๋ยวผมจะจัดการซ่อมมาเลยสิประกอบให้เบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิลองเป็นทีละขั้นตอนขั้นตอนเบิ่งนะครับเด้อ เออ หลังจากใส่อะไรเข้าไปแล้วครับ ไอซีชิปเข้าไปสี่ตัวฟังตัวทั้งผุนด้วยครับนี่เป็นภาค low pass ก็คือภาคแรงดันต่ำนะครับ แปลงมาเป็นไฮโวลต์ครับ ตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วครับทำมา test ว่าไฟออกหรือบ่ครับ มาเบิ่งกันเลยครับ ตัวนี้ครับ นะครับ ไฟออกสามร้อยโวลต์นะครับนี่อันนี้คืออาการปกติครับ ตอนนี้เฮาพันได้ซ่อมต่อไปครับ ต่อไปเฮาสิซ่อมภาคแรงสูงก็คือไฟออกมา สองร้อยยี่สิบ ครับ อันนี้คือภาคไฮโวลต์อันนี้ภาคแรงดันต่ำแปลงจากแรงดันดันต่ำขึ้นมาเป็น สามร้อย โวลต์ครับบัดนี้เฮาแปลงจาก สามร้อย โวลต์บัดนี้ลงมาเป็น สองร้อยยี่สิบเด้อครับบัดนี้ เออแต่ผมได้ถอดอะไหล่ไปแล้วอืมแล้วก็มาเช็คแล้วว่าอะไหล่มันมีนี่ครับ มีในหนึ่งตัวในหมู่นี้มีเสียอยู่ตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนก่อนว่ามันจะใช้ได้บ่ครับ ก็เป็นว่าผมก็ได้ซ่อมสำเร็จผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมประกอบดีๆ แล้วผมก็สิเอาพัดลมมาเสียบเบิ่งว่ามันทำงานได้บ่ครับ ครับหลังจากประกอบกันแล้วครับเฮามาลองกันเลยครับ นี่ครับพัดลมอ้าวเปิดไฟครับปึ๊บครับพัดลมหมุนครับอ้าวครับ เอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ เปิดพัดลมได้พร้อม อินเวอร์เตอร์ชุดนอนนาครับอืมอินเวอร์เตอร์ชุดนอนนาหมู่นี่พันวัตต์เด้อครับเด้อแต่ว่า ผมแนะนำให้ใช้แค่ห้าร้อยเพราะว่ามันสิทนกว่าอันใช้หลายกว่านั้นครับ เพราะว่าอันอินเวอร์เตอร์หมู่นี้มันบ่ได้ออกแบบมาให้ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ทำงานได้อยู่ประมาณห้าร้อยวัตต์นะครับ มันสิได้โดนกว่ากันทำงานต่อเนื่องนะครับ อันที่เฮาเฮาเบิ่งในโฆษณาเพิ่นเสียบไปเบิ่งคราวเดียวปิแปะคราวเดียว เสียบสว่านเสียบหยังโอ้มหาการกองกระทะไฟฟ้าเสียบได้เบิด แต่เพิ่นลองให้คราวเดียวครับ ถ้าอยากให้มันทนนะครับ ใส่บ่เกินห้าร้อยวัตต์ได้ครับ อ่าซ้ำนี้ก็ละครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนนำเด้อครับเด้อเออเพื่อเป็นกำลังใจให้สร้างคลิปต่อต่อไปเด้อครับ สวัสดีครับ